อ๋อนี่ก็คือ Shock Trooper นะครับ ค่าวาง เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ มาเริ่มกันเลยศูนย์ศูนย์นะครับเดีย damage สิบ stun ศูนย์จุดสาม chain เขานะครับ ก็คือแบบยิงยิงไปแล้วตัวจะตัวที่จะโดนอีกก็คืออีกหนึ่งตัวนะครับ บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage นะ ก็บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage ก็ สิบ damage บวกไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage นะครับ reload สามวิวง สิบห้า DPS สามจุดสาม นะครับ ต่อไป เจ็ดร้อย นะ เหมือนเดิมนะทุกอย่างเหมือนเดิมนะ ยกเว้นแค่ reload นะครับ เดี๋ยว หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะ ต่อไปนะครับ damage ยี่สิบสี่ chain เขาสองนะครับ แล้วตอนนี้ range สิบเจ็ด แล้ว แล้วนี่นะครับเขาก็เปลี่ยนหน้าตาแล้วเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชมสำหรับ Shock Trooper นะครับ ก็ตอนนี้ damage ห้าสิบสอง stun ศูนย์จุดห้าศูนย์ chain สาม แล้วก็ตอนนี้บวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ damage นะครับ reload สองวิ range ยี่สิบสอง นะครับ ต่อไป หมื่นแปดพัน นะครับ damage หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ stun ศูนย์จุดหก chain เขาสี่ บวก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ damage แล้วก็ range ยี่สิบเจ็ด นะครับ นี่แล้วก็มีไอ้ที่ดำบนขึ้นมาด้วยนะท่านผู้ชม แล้วก็ขั้นสุดท้ายนะครับ ดาเจ็ดหมื่นนะ damage ห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ stun ศูนย์จุดเก้า chain สิบเอ็ด บวกไปอีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage reload สี่วินะครับ วง สามสิบสี่ นะ ก็วงกว้างประมาณนี้นะครับในที่มันโกงตรงที่ว่ามัน chain ได้ สิบเอ็ด ตัว แล้วก็มันเห็นอันนี้ stealth detection แล้วก็ air detection นะครับ มันโกงตรงนี้แหละใช้ เก้าหมื่นแปดพัน นะ นี่ก็คือเลเวลหนึ่งหน้าตามันครับ ก็ถือ taser ปกติ เลเวลสองก็เพิ่มที่อยู่ด้านหลังมานะครับ เลเวลสามไม่เพิ่มอะไรเลย เลเวลสี่เป็นแบบนี้ เลเวลห้าก็ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ส่วนเลเวลหกก็เลเวลสุดท้ายนะ นี่นะครับ นี่คือเลเวลห้านะ เลเวลสุดท้ายฐานเป็นสีดำแล้วก็ตรงนี้ใหญ่ขึ้นนะครับ satellite นะ ก็นี่ก็คือ Shock Trooper นะครับ เดี๋ยวไปดู gameplay กันเลยท่านผู้ชม เมื่อกี้ก็คือ gameplay นะครับ ก็มีแค่นี้แหละสำหรับ Shock Trooper เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย